กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำมาชุดอาหารนะ ที่ว่ามันเป็นขนมจีบซาลาเปานะครับ พวก ติ่มซำนะ ชุดนี้มีอยู่ให้แบบเดียวนะ อืม เป็นแบบนี้พร้อมถาดด้วย คล้ายๆกับว่าถาดนี้ก็เคยอ่ารีวิวเราไปแล้วนะ ที่ว่ามันเป็นซาลาเปานิ่มๆบีบได้นะครับ เป็นพลาสติกบางๆนะ ไข่ดาวปาท่องโก๋ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเผือกนะ หรือไม่ก็มัน ซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบ น่าจะเป็นขนมจีบนะ แต่ไม่มีสีแดง นี่เป็นอาขนมห่อ ฝานี่ก็ปิดได้นะครับ นี่เปิดปิดได้นะ อ่า ไหนลองใส่สิ แต่ก็ใส่ได้แค่สามอย่างนี้เท่านั้นเอง อีกที่เหลือใส่ไม่ได้ ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ